รวมรถมือสอง jk มานำเสนอให้ชมกับรถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ รถมือสองเน้นไปตามสภาพตามราคานะคะ ทุกท่านโปรดทำความเข้าใจก่อนซื้อนะคะ สนใจต้องไปดูเองเท่านั้นค่ะ ไปทดลองขับพร้อมตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้เป็นที่พึงพอใจค่ะ ประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงเลยนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Vios ค่ะ ปี ศูนย์เจ็ด ตัวท็อปตัว G นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ราคาเงินสด แปดหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้ ชื่อตรงเล่มนะคะ รถไม่มีชนหนักค่ะ แอร์เย็น เพลงมีฟัง แอร์เย็น เพลงมีฟัง ล้อแม็กขอบ สิบห้า ดอกยางยังดี กระจกเป็นไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ ภาษี หกเจ็ด ค่ะ เอกสารพร้อมโอนได้เลยนะคะทุกท่าน รถอยู่แถวบางนา กมห้า กรุงเทพนะคะ คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกๆ คุ้มๆ นะคะ ไปใช้กันแดดกันฝนกันลม สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามควรเดินทางไปดูก่อนตัดสินใจค่ะ แอดมินก็แนะนำเพียงได้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ